อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ไหมมันจะเริ่ม
โอ้โห
บ้านนางงิ้วนะครับบ้านนางงิ้วที่อำเภอ
มันจะเริ่มมองเห็น
เออเออเขา
สังคมนะครับ
นี่
ไลฟ์สด
จะมอง
สวยมากสวยมากเดี๋ยวตรงนี้ครับ
สวย
อืมมองเห็นวิว
จะมองเห็นภูเขา
มองเห็นภูเขานี่โอ้เข้ามานี่ก็เป็นเมืองเนาะเมืองใหญ่นะครับเนี่ย มีรพสต โอ้โค้ง โค้งมากเลย
อะไร
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
แหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้มือเราแค่เอื้อม
เป็นหมู่นาเป็นหมู่บ้าน อยู่บนเขานะครับ
เนี่ย
นี่ที่อำเภอสังคมนะครับไม่ได้
เขาทำได้
ไม่ได้ไปไกลถึงเชียงใหม่นะครับนี่แถวนี้อำเภอสังคมนะครับบรรยากาศดีดี
อ๋อภูเขาตรงนั้นเขาเรียกภูเขาลูกระนาด
สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมเป็นลูกระนาดเป็นพักเป็นพักตรงนั้น
อ๋อ อื มครับ สวยสวยสวย
จะผ่านภูเขาลูกนี้ ลอง ลองไป
อันนี้โรงเรียนบ้านนางิ้วนะครับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนะครับ หนองคายบ้านเฮานี่เองนะครับแต่ว่า โอ้บ่ค่อยได้มีโอกาสออกมานะในครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ เราได้มานะวันนี้มาส่งท่านผอนะครับ
เป็นอันดับเจ็ดของโลกที่ว่า
มามา
อายุกับผู้สูงอายุ
ครับ
ใช่
หมู่บ้านใหญ่นะครับหมู่บ้านนี้ บ้านนางิ้วนี่ ก็บ้านอยู่ตรงเนินเขาตีนเขากันเลยนี่ อืม
ถือว่าอยู่กับเขา
ครับ
ภูลูกภูเขาลูกนี้ถ้าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้จะสวยมาก
ครับอืม เพราะว่าเนี่ยความน่าสนใจคือ ทางที่เข้ามาก็ไม่ได้ยากมากแล้วก็มันก็มีภูเขามีอะไรสลับซับซ้อนอยู่นะครับ ดูแล้วแบบเออ น่าสนใจน่าสนใจ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน บ้านเทานาบอนนะครับ เทานาบอนจะเป็นเขตอำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ นี่สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับวันนี้แอดมินโอ้ละหนอออกพื้นออกนอกพื้นที่นะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านเทานาบอนนะครับอำเภอสังคมนะครับนี่จะเห็นภูเขาพลพิสัยของผมมีภูเขาแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับมาส่งท่านผอนะครับ เลยติดตามเพิ่นมาติดรถเพิ่นมาเที่ยว เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับวันนี้จะเป็น ถ่ายจากชั้นสองนะครับชั้นสองอาคารอำนวยการนะครับนี่ โรงเรียนนี้จะมีถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับถึงมสาม อันนี้จะเป็นห้องเรียนมหนึ่งนะครับ นักเรียนประมาณสามร้อยกว่านะครับประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดี นี่ห้อง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ อืม
แต่ว่าบัดนี้ คุณว่า ถ้าพอชีวิตเราเมื่อวานเมื่อวานเป็นเรื่องเรายวน
เฮ้ย
โคตรไม่ อันนี้อันนี้เอาไปถมอาคารเก่าดิ อาคารดึงเอาไปใช้อาคารหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ที่เขาพังปูนพังยางลงเลยอะ เอาดินนี่ไป
อืมนะครับเราจะ
ทับเลยไปเลย
นี่อันนี้เป็นอาคารห้านะครับที่เป็นตึกอำนวยการแล้วก็ห้องท่านผู้อำนวยการนะครับ
ครับอาคารห้าครับ ครับผม
เราจะลงเนินลงมาก็ อยู่บนภูอยู่ถึงภู
ครับ
<laughs> บรรยากาศดีดี
อันนี้อันนี้อาคารในประสงค์นี่
นี่อาคารอเนกประสงค์นะครับนี่
ครับติดจ้างจานดาวเทียมต่ออินเทอร์เน็ตสามารถเรียนดี
ครับ ครับนี่ครับ
แอล ที วีได้ เชื่อมเน็ตได้จอเลย
ครับ
ลงใหม่ๆให้นี่แหละ
ครับ อันนี้เป็นอันนี้น้ำเต้าอินเดียป่ะครับ
ครับงาน
ต้นน้ำเต้าอินเดียนะครับกำลังเป็นลูก อื
นั่นนะขุดบ่อน้ำที่ขุดไว้ยังไม่ได้ใช้น่ะนั่นน่ะข้างๆเห็นไหม
มนี่นะครับ ครับ
น้ำดื่มสะอาด
ตอนนี้ลงน้ำที่ที่ไปดึงเอาคนนี้ดึงเอาข้างหลังคนนี้
อันนี้โรงน้ำนะครับ โรงน้ำ
แต่ว่าบ่อบ่อที่อันที่เป็นท่อไอ้สีฟ้าๆนั่นน่ะบ่อที่บริษัทเขาให้บริการชุมชนน่ะบ่อน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทหารขุดให้แล้วก็
ยังไม่ได้ใช้
คือเขาให้ได้ซัมเมอร์กับไอ้
ก็เป็นโรงเรียนอยู่ อยู่กลางหุบเขานะมี
ตู้คอนซัมเมอร์
เขาก็ให้ไอ้มา
ภูเขาล้อมรอบ
เอ่ออันบอยทหารผลิตน้ำดื่ม
ครับ
จะไปอาคารเก่าหรือจะออกไปเลย
เอาไปเลย
ก็ให้เขาเปลี่ยนรถน้ำดีป่ะ
ไปเอา
อ๋อเราเป็นคนต้องไปเอารถ
ไปเอาโทรศัพท์
เออ
ครับครับ
โทรศัพท์ไปชาร์จอยู่โรงอาหาร
ครับ โรงเรียนโรงเรียนเทานาบอนนะครับ
ครับ
อืม
นี่ครับสนามกีฬามาตรฐานของตำบล
ครับกีฬาครับ
และได้มาตรฐานกว่าทุกโรงเรียนในเขตอำเภอสังคม
ครับ ครับ อืม
ใหญ่กว่าของเออ อนุบาล
ง่ายกว่า
มันใส่ลูกวิ่งได้ป่ะครับ
ก็ได้อยู่ ตะกี้เคยคิดอยู่แล้วว่าสี่ร้อยเมตรบ่ลูกวิ่ง
ครับ
แต่ว่าเออมันมันอาจจะผิดอะไปฮอดหมอง มีห้องสมุดของกลางกองสลาก
ครับ
ได้สองเฟสเฟสแรกสามแสนเฟสที่สองสามแสนเลี้ยวย้อน สามแสนลัง
ครับห้องสมุด ของกองสลาก
เออของกองสลากลอตเตอรี่
ครับ
เดี๋ยวผมเอารถไปนำด้วยนี่
ครับครับ
เพราะว่า
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ครับ
เราทำไปเยอะแล้วเราแค่มาทำความสะอาด
ครับผม
ปัดกวาด
แต่หมู่บ้านนาน่าอยู่ครับดีครับนี่ มี ภูเขานะครับหมู่บ้านมีภูเขามีทุ่งนานะครับ มีป่าไม้นะครับนี่บ้าน น่ารักน่ารัก
ข้างหน้าติดภูเขา
ครับ <laughs> ข้างหลังจากดัง
ข้างหลังติดน้ำ ตัวโรงเรียนติดธนาคาร จำนำไว้อยู่
อืมครับ อ๋อบ้านผอนี่เป็นเป็นร้านค้าด้วย
รถลูกชายแก ฮาวานเอซิก เท่าไหร่พี่ยศ
รถจีน
รถจีนใช่ไหม มันเท่าไหร่
อืม
ราคามัน
ลาน
นะครับดูหน้าหน้าสวยดูใหญ่จริง
อ๋อ
เราอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับริมโขงสวยนะครับนี่ อ่า เดี๋ยวชมเมืองไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นขากลับเข้าไปตรงไปจะไปหนองคายนะครับ
ที่ดินตัวนี้แพง โซน
ครับ
เลยสะพาน
นี่สังคมก็ เจริญขึ้นหลายนะครับพี่น้อง
โซนนี้เป็น
เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเมืองท่องเที่ยว
โซน โซนอำเภอ
เพราะว่าจะไปเชียงคานก็ต้องผ่านสังคมนะครับ อืม จังหวัด อืม
เนี่ยโรงเรียนที่ผมจะให้เขียนย้ายมานี่หลังคากับเดิม
อืม อื
งาม
ม
โรงเรียนนี้น่าอยู่มากที่สุดในอำเภอ
ครับ
นักเรียนสี่ร้อยกว่า
อืม
ดี
มีชั้นไหนถึงชั้นไหน
อนุบาลถึงป หก ครับไม่ถึงมสาม
อ๋อ
ครับ
นี่โรงเรียนนี้ครับโรงเรียนนี้จะเหมาะมากสวย
อ๋อใหญ่เลยครับ
พร้อมทุกอย่าง
อืม
ประชาสงเคราะห์
นั่นอยู่ในเมืองนะครับ
โรงเรียนประชาสงเคราะห์สี่นี่โรงเรียนนี้
ในเมืองเลย
ครับ
ที่ผมบอกให้ประวุฒิมาตรงนี้
อ๋อ
ครับ
แต่บอกว่าไม่มา
ว่า
มันติดพักพวกอยู่
พี่เขาขอมางั้น
อ๋อ
อืมครับ
บอกเวลาย้ายไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ครับครับ
<laughs> ไม่มีจริงๆถ้าไปมีพี่มีเพื่อนมีน้องโอกาสเราไม่ได้มา
อืม
ใช่
ต้องเข้าใจกันใช่
ใครก็อยาก
ขอกันไม่ได้ ผมก็จะว่าจะย้ายของเทศบาลผมจะมาโรงเรียนนี้ แต่เพื่อนที่เป้าเป็นที่นั่นผมก็เลยไม่มา ถ้ามาก็จะได้มาเพราะว่า ผมอาวุโสสุดเพื่อนอยู่ที่นี่
ครับ ในเมืองด้วยเนาะ
ผมว่ามันน่าอยู่นะตรงนี้ก็
ใช่
อืม
ตัวตัวตัวอำเภอ
อืม
ที่พักก็โอเคที่พักก็มีแฟลตมีมีมีห้องแถวให้นะครับ
ครับ
มีห้องแถวให้ อยู่ในโรงเรียนชุมชนก็ดีอาหารการกินก็พร้อม ใกล้ธนาคารใกล้
อืมตรงนี้สวยนะตรงนี้
ทุกอย่าง
ครับ